สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาพบความงามเกี่ยวกับไม้ฟอกอากาศที่มีดอกแล้วสวย อย่างแรกก็คือเป็นไม้ฟอกอากาศเป็นครีบปลาวาฬค่ะ ครีบปลาวาฬนี่ก็เป็นไม้สกุลลิ้นมังกรนะคะ ที่มีความสวยงามมีใบขนาดใหญ่ และที่สำคัญคือคือช่อของเขาก็มีความสวยงาม ออกดอกสดสวยนะคะ ก็จะเริ่มออกดอกประมาณเดือนมกรานะคะ ถึงกุมภาก็จะมีดอกให้เราเห็นช่วงออกดอกก็คือช่วงที่เกิดใบใหม่ค่ะ ชนิดที่สองก็เป็นสกุลเกี่ยวกับไม้ฟอกอากาศเหมือนกันค่ะ ชื่อคอเรสเซนต์นะคะ เป็นไม้ที่มีความสวยงาม มีใบเรียวยาวนะคะ ลักษณะคล้ายกับว่านงาช้างแต่ไม่เหมือนค่ะ ใบของเขาเรียว ก็เป็นสกุลเดียวกับต้นลิ้นมังกรเหมือนกันค่ะ ลักษณะดอกมีดอกสีขาวนะคะ ดอกของเขาคล้ายลักษณะดอกปีบเมื่อบานเต็มที่ ออกเป็นช่อนะคะ ต้นหนึ่งก็สามารถออกพร้อมกันได้ถึงสองช่อในเวลาเดียวกัน มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ อย่างที่สามก็คือที่รู้จักกันดีก็คืองาช้างนะคะ ว่านงาช้าง ก็เป็นไม้ฟอกอากาศที่ปัจจุบันนิยมปลูก แล้วก็เรื่องของดอกของเขาก็มีความสวยงามไม่แพ้กัน แม้แต่แม้ว่านงาช้างจะปลูกกันมาเนิ่นนานนะคะ บางคนปลูกไว้ทำรั้ว แต่ว่าลักษณะถ้าออกดอกเมื่อไหร่ก็มีความสวยเมื่อนั้นค่ะ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศสามอย่างนะคะ ที่ออกดอกแล้วสวย และก็สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างเกี่ยวกับการฟอกอากาศมีความสวยงาม และก็ว่านงาช้างของเขานี่ เมื่อดอกโรยนะคะ ก็จะมีเม็ดมาให้เราเห็นค่ะ ก็นานๆครั้งนะคะจะได้เห็นเม็ด ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ